สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่อง
สาวเบียร์นางเอกเกินบาทกับทุกคนนะคะ
สาบีนางเอก ครับ
วันนี้เราก็จะพามาชมบรรยากาศภายในงาน ก่อนที่เราจะไปดูอย่างอื่นเราก็ดูที่จอดรถก่อน
เต็ม
ตรงนี้มันเป็นอาคารยังนะเขาเอิญไหม
บ่รู้ขึ้น
อาจจะเป็นโรงเรียนที่เขาแข่งอันวงดนตรีประกวด
บนดนตรีลูกทุ่ง
แม่นค่ะประกวดชิงรางวัลพระราชทานพระเทพ
ประกวด ชิงรางวัลพระราชทาน
แม่น พระเทพพระราชทานแข่งกัน
เดี๋ยวเขาไปเมืองบรรยากาศภายในครับ
เขาเจ้าก็จะแข่งนี่ แม่นค่ะ
ตอนนี้กำลัง check sound นะครับ นี่ครับบรรยากาศน้องๆโรงเรียนต่างๆมาแข่งขันกัน
น้องๆ โรงเรียนเขาเจ้าก็จะมาแข่งขันนะคะ แม่น
ค่อนข้างจะหลายเติบหนึ่งครับพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นทางกทมทางภาคกลางภาคกลางมาเบิด
แม่นทุกคนเคยเบิ่งในชิงช้าสวรรค์จั่งใดก็สิได้เบิ่งสิล่ะสดๆ
มีหอดบั้งไฟพี่น้องครับ อลังการไหมล่ะ
ช่วงนี้เขาก็สิ
เนี่ย
check sound เด้น้องๆก็สิมา check sound
แม่น check sound บรรยากาศเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูบรรยากาศ นี่คือการแข่งขันวงลูกทุ่ง
น้องๆกำลังซ้อมอยู่ ตอนนี้น้องๆกำลังซ้อมอยู่นะคะ
แมน
กำลังซ้อมอยู่ ดนตรีเขาก็เล่นสด
เยอะมาก
โอเคไหมครับ
คนก็สิเต็มนี่เลยได้
แมน
จนล้นเนาะ
5 6 7ไปขึ้นหนึ่ง พวงประชาชาวไทย
อันนี้โรงเรียนยังนี่
ได้ไหม แสงน้อยลอยปักปักปักโอเคไป
มันกำลังอยู่ในช่วงการซ้อมครับ
เปิดประตู
ปาบ
โอเคนักร้องเดินไป โอเคไหมครับ โอเคเบสครับ
สาวเซ็ก
ไปเรื่อย
น้องก็สิมา check sound ทุกโรงเรียนเขาเจ้าก็ต้องมา
เดี๋ยว
check sound เด้พี่น้องนะคะ
เฮ้ยกับเพื่อนที่ก็สอนกันอ่ะใช่ไหมเปิดเลย
น้องๆแต่ละคนแต่ละโรงเรียนมีแต่คนเสียงดีๆนะทุกคน
เฮ้ยไอ้บาสบอม
เออ
ถ้าคนมัก
ไปสอนกันกับเป็นเอกอ่ะ
feel ลูกทุ่งหรือว่าประกวดแบบว่าวงดนตรีลูกทุ่งก็ต้องมาร้านนี้แหละค่ะ
เออเดี๋ยวเฮ็ด
ส่วนใครที่ชอบร้านหมอลำก็ไปตรงนู้นนะคะ
เออ เอาไหมดู
ของน้องๆก็จะอยู่นี่แหละค่ะ
บอมเลือกไปโอเคครับ
ตอนนี้ของน้อง ใครมักเบิ่ง
ต่อไป
วงดนตรีลูกทุ่งก็มาเบิ่งนี่
เออ
ถ้าบ่ได้มักหมอลำก็ไปฟังพุ่น
ลาย 18
มันสิมีแต่ละฟังบ่คือกันเด้
18 จะเป็นกองเพลงครับอาจารย์
นั่น นะได้ฟังเสียงกลองจังซี่ละ อยากเอากับข้าวใส่กระตาไปวัดยามไปเพี้ยนไหมเขาพรรษา
มันสิค่ำแล้วไหม
เอาบ่
หลวงพ่อเราสิกินอยู่ติ
เดี๋ยวมากองก่อน ศิล
ทำไมได้กี่ถ้าฟังแต่เสียงกลองเพี้ยนเด้
ฝั่งนี้เราเอามาชิดมุมหน้าได้ไหมเพื่อที่จะมูฟอุปกรณ์
เออ
แต่ละคนมีแต่คนเสียงดีๆพี่
มีฮอด
เนี่ย
น้องต้องมาฟัง ลองสดพร้อมนะ
นี่ไหมบางไอ
เขาจะมีไลฟ์สดด้วยนะทุกคน
หมายถึงบ้านเจ้า บ้านเจ้า
ตอนเย็นเข เขาจะมีไลฟ์สดด้วยเดี๋ยวเราไปร้านโอท็อปกันเถอะ
เออ ไปร้านโอท็อป ย่างออกไปทางพี่ไหม
ทางไหน
อ๋อไปได้บ่ นะ
ขอกองเพลงกับลำมนาพร้อมกันครับอะไรก็ได้จังหวะอะไรก็ได้ที่เราเล่นพร้อมกัน
สำหรับผู้ใดสิมาของน้ำมาเที่ยวงานมาของน้ำอยู่นี่ จังสีคู่จังสีคู่กัน
ห้องน้ำ บ่ครูไอมาหมู่บ้านนี่นั่งท่าบักโดน
เอาติหมู่หนูคู่ได้ของผู้หญิงน่ะ มันมีหลายหม่องไงฟังผุ่นก็มี
อันนี้สินค้าที่เพิ่นเอามาขายพี่น้องครับ
งั้นค่ะก็จะเป็นสินค้าแต่ละหมู่บ้าน
เป็น บ้านๆเฮา กับข้าวบ้านๆเออเห็นบ่
แม่นค่ะ เนี่ย
19จะเป็นทองครับ
เป็นแบบว่าเมืองหม้องนั่ง
แม่น ก็จะเป็นแบบนี้นะคะสินค้าแบบ
หม้องนั่งก็แบบว่า นั่งแบบ
ชุมชน
ชิลๆเออ
สินค้าชุมชนนะคะ
โต๊ะไม้พี่น้องโต๊ะไม้
เขาจะซื้อของใช่ไหมเราก็มานั่งกินตรงนี้แหละ
แม่น
เนี่ยไงหมู่บ้านหนูมาซื้ออันนี้อยู่นี่เนี่ยอันกระบอกไม้ไผ่อยู่นี่ล่ะน้ำมันใส่กระบอกไม้ไผ่แต่ว่ามื้อนี้ต้องค่ำกว่านี้นะคะเพิ่นจังจะมาขายแล้วก็ร้านหม้องนี้เพิ่นจะมีแสดงอันนั้นหุ่นเชิดไหม
เออนั่นล่ะ นี่เด้ เออๆจ้องแจ้งจ้องแจ้ง
หุ่นเชิด แม่นค่ะจะมีคนแต่งตัวเราจับปุ๊บจังซี่ล่ะนี่
เออ
ชุด
บ่แม่นบ่แม่น อันนั้นมาซั่นเว้ย
<laughs> บ่แม่นหนูเห็นเขาเฮ็ดเด้มื้อวานเขาจับจังซี่ล่ะนี่
เขาบ่ได้เฮ็ดจั่งซั้นดอก
จังซี่เขาอยู่จังซี่ล่ะนี่
โอ้
ทึดๆจังซี่นี่
ไปย่างๆๆ
อีหลี
อันเขาเจ้ากำลังซ้อมเห็นบ่
อันนี้มองนี่นี่บัตรสลบนี่ มื้อวานหนูเห็นอยู่เขาอยู่จังซี่ล่ะเพื่อ
บาสโลบ อันนี้หม้องบาสโลบ
อีหลีมื้อวานเขาเต้นบัตรสลบอยู่นี่โอ้บัตรสลบ
อันนั้นอิหยังนี่ ผีตาโขนบ่เทศกาลหน้ากากและหุ่นนานาชาติ
แม่นนี่ล่ะเขาสิมาแข่งอยู่นี่ นี่เบิ่งกระเป๋าอัน รู้สึกว่าที่สวยแท้
สิรินวรธารา หิมาลายัน ว้าว
มีหงมีอะไรด้วยดูสิเขาทำ
มีหยังให้เมืองหลายแฮงพี่น้องครับ
แม่นฟังฝุ่นก็สิเป็นร้านขายของ
ทางหุ่นเซ็กซาวแล้ว
ก็สิมี
บ่แม่นเขาบ่ได้เต้นจั่งซั้น
เอาทาตะกะแตนแหม
โอ้
<laughs> ไอ้บ่เคยเห็นติ
เขาบ่เคยเห็นนี่ล่ะความหมาย เราสิไปทางใดต่อ
เขาสิไปฟังฝุ่น นี่ค่ะเข้ามาค่ะพี่น้องสินค้าชาวบ้านเฮา
เออ
เห็นศิลาลึงบ่นี่
อันนี้ยัง
แกะสลัก
ได้เห็นหยังหลายอย่างพี่น้องครับ
แล้วแม่กระตุ่มหูใหญ่สำนิทเฮ็ดจังไดนี่เนาะ
ก็บ่กล้าย่างใกล้แล้วเนาะ
<laughs> มันสิให้คอนเทนต์แบบแต่งหน้าพาอ้ายไปเซเว่นไปจังซั่นเนาะ
เออ เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศ
พญาครุฑพญาครุฑ
หลายๆหม่องหลายๆบ่อนที่พี่น้องบ่เคยเห็นนะครับ
พญาครุฑ มันก็สิฟ้อนสิล่ะ
เป็นศิลปวัฒนธรรมเพื่อ
อีหลีเพิ่นเฮ็ดจังซี่อีหลี
เออเอา <laughs> แดก
เอาอีหลี <coughs> เห็นบ่ไก่เพิ่นก็สิส่งนี่ล่ะ
ใส่ไก่อยู่ไสเดี๋ยวนี้
อ๋อบ่แม่นไก่ติ
มันแม่นไก่อยู่ติ
บ่แต่ไก่เนาะ
โอ้ยเนาะ
มาเบิ่งฟังพี่ตลาดนี่
โอ้ยรถตำรถตำ
ไปเลยค่ะ
โอ้สวัสดีครับ <laughs> รู้จักเสย <laughs> อาจารย์มา
เขาบ่รู้จักเฮาติเขาคือบ่รู้จักมัน
เออ <laughs> เออ มีฮอต FC ได้ FC พร้อม
โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวกจ 4592 นะครับ
หั่น
บ่แม่นรถข่อย
รถเฮา
ของท่านโดยด่วนด้วยนะครับจอดที่
บ่แม่นรถเฮาบ่
ข้าง
เฮ้ยสวยน่ะดู
รถเฮามันปาเจโร่สปอร์ต
สวยจังเลยเนี่ยมันเข้ากับหนูมากเลยเข้าขากับ
ขอความ ร่วมมือนะครับนำ
เอา ฝากกดไลค์กดแชร์ซะก่อนจังซื้อ
เนี่ยดอกไม้สวย
เออฝากกดไลค์กดแชร์ซะก่อนจังซื้อ
ถ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้ช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาท เห็นนะพี่น้องนะคะ
มีคนละครึ่ง
ทันแล้วสิใส่ซิดคนละเครื่องพี่น้องบ่ว่าจะใส่ซิดคนละสองเทื่อพันเบิดอยู่
เอาใส่มือนี้เห็นเบิดเอาพอกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ
ทันแล้ว